ช่วงเวลาแห่งสาระดีๆต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่า จะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟัง วันนี้ Tee Review จะมาเล่าเรื่อง เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน เหรียญหลวงปู่ไข่เป็นเหรียญที่แพงที่สุดในบรรดาเหรียญพระสงฆ์ทั้งหมด และก็ไม่ได้จัดอยู่ในชุดเบญจภาคี เหรียญพระสงฆ์ด้วย เหรียญนั้นคือเหรียญหลวงปู่ไข่ วัดบพิตรพิมุข เหรียญพระสงฆ์ เหรียญพระเกจิอาจารย์ที่ได้รับความนิยมเทียบเท่าหรือสูงกว่าเหรียญเบญจภาคีพระสงฆ์ที่เคยจัดอันดับไว้ในอดีต เช่น เหรียญหลวงพ่อดิ่ง วัดบางวัว ฉะเชิงเทรา เหรียญหลวงพ่อคง วัดซำป่างาม ฉะเชิงเทรา เหรียญหลวงพ่อรุ่ง วัดท่ากระบือ เหรียญหลวงพ่ออี วัดสัตหีบ และเหรียญสมเด็จ พระพุทธโฆษาจารย์ วัดเทพศิรินทราวาสเป็นต้น แต่มีเหรียญหนึ่งที่ถือว่าแพงสุดๆในบรรดาเหรียญพระสงฆ์ทั้งหมด และก็ไม่ได้จัดอยู่ในชุดเบญจภาคีเหรียญพระสงฆ์ด้วย เหรียญนั้นคือ เหรียญหลวงปู่ไข่ วัดบพิตรพิมุข หรือวัดเชิงเลน กรุงเทพมหานคร สร้างเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม สันนิษฐานว่าสร้างไม่เกินเจ็ดสิบเหรียญ ว่ากันว่าสร้างในโอกาสฉลองอายุครบหกรอบ เป็นเหรียญหูในตัว ปั๊มข้างเลื่อย มีจำนวนน้อยมาก พบหมุนเวียนในวงการพระเครื่อง เพียงไม่กี่เหรียญ และมูลค่าสูงกว่า เจ็ดถึงแปด หลัก ถือว่าเป็นเหรียญในตำนาน ใครได้ครอบครองถือว่าเป็นสุดยอดของคนเล่นพระเหรียญ ประวัติหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน ท่านเป็นชาวแปดริ้ว กำเนิดที่ตำบลท่าไข่ อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา เมื่อวันที่ห้ามิถุนายน พศสองพันสี่ร้อย โยมบิดาชื่อกอม โยมมารดาชื่อบัว เมื่อท่านได้อายุหกขวบ โยมบิดาได้นำท่านไปฝากกับ หลวงพ่อปาน วัดโสธร เพื่อให้เรียนหนังสือ ต่อมาจึงได้บวชเป็นสมณเณร และได้ฝึกหัดเทศจนมีชื่อเสียง ในทางเทศมหาชาติ เมื่อหลวงพ่อปานมรณภาพลง หลวงปู่ไข่จึงได้เดินทางไปอยู่กับ พระอาจารย์จวง วัดน้อย อำเภอ พนัสนิคม จังหวัดชลบุรี จนท่านอายุได้สิบห้าปี พระอาจารย์จวงก็มรณภาพลง ท่านจึงเดินทางมาจำพรรษาอยู่ที่วัดหงส์รัตนราม บางกอกใหญ่ เรียนปริยัติธรรมอยู่สามปี จึงได้ย้ายไปอยู่กับพระอาจารย์เอี่ยม วัด ลัดด่าน สมุทรสงคราม หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน ได้ศึกษาพระธรรมวินัย และพระปริยัติธรรมจนอายุครบบวช จึงได้อุปสมบัติ อุปสมบทที่วัด ลัดด่าน โดยมีพระอาจารย์เนตร วัดบ้านแหลม เมืองสมุทรสงคราม เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์เอี่ยม วัดลัดด่าน เมืองสมุทรสงคราม เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์ผู้วัดบางกะพร้อม เมืองสมุทรสงคราม เป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลังจากนั้นท่านได้ก็ไปเรียนวิปัสสนากรรมฐาน กับพระอาจารย์รูปหนึ่งที่จังหวัดกาญจนบุรี แล้วจึงกลับมาอยู่ที่ วัดลัดด่านอีกครั้งหนึ่ง หลวงปู่ไข่ท่านออกธุดงค์เป็นประจำทุกปี ท่านออกธุดงค์ อยู่ได้สิบห้าปี เวลาท่านธุดงค์ผ่านไปทางใด ถ้ามีผู้คนทุกข์ยากหรือเจ็บไข้ได้ป่วย ท่านก็ช่วยรักษาให้หาย โดยตลอดเกียรติคุณของท่าน ก็เป็นที่รู้จักจนมาถึงกรุงเทพ จึงมีผู้มานิมนต์ท่านให้มาจำพรรษา อยู่ที่วัดบางยี่เรือหนึ่งพรรษา แล้วท่านก็ออกธุดงค์ไปในป่าอีก ต่อมาท่านจึงได้เดินเข้าเดินทางเข้ากรุงเทพ และเห็นว่าวัดบพิตรพิมุขหรือวัดเชิงเลน เป็นวัดที่เงียบสงบดี จึงได้เข้ามาจำพรรษาอยู่ที่วัดบพิตรพิมุข ตลอดมา ระหว่างที่ท่านอยู่ที่วัดนี้ ท่านก็ได้สอนพระกรรมฐานแก่พระภิกษุสามเณรและฆราวาสเสมอมา นอกจากนี้ก็ได้ช่วยรักษาผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วย มากมาย ทั้งยังได้บอกบุญแก่ญาติโยมให้ช่วยสร้าง พระพุทธพระปฏิมากร ซ่อมแซมพระพุทธรูปของเก่าที่ชำรุด สร้างพระไตรปิฎกและปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมกุฏิภายในวัด จนเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันนี้ ชื่อเสียงของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนั้น โด่งดังมาหลายทศวรรษแล้ว เพราะเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้สร้าง พระปิดตาเนื้อผงคุกรัก ที่มากบ้วยด้วยพุทธคุณและเหรียญรูปเหมือนที่มีค่านิยมสูง ในวงการพระเครื่อง นอกจากนี้ยังมีพระอรหังกีบบัวเคลือบ และไม่เคลือบ เครื่องรางเช่นตะกรุด ผ้าประเจียด และรูปถ่าย แม้หลวงแม้หลวงปู่ไข่ไม่ได้มียศถาบรรดาศักดิ์เป็นเพียงพระหลวงตาประจำวัด แต่การปฏิบัติและกิตติคุณของท่านเป็นที่เลื่องลือว่าทรงวิทยาวุฒิวรคุณ เป็นพระวิปัสสนาที่มีชื่อเสียง และมีคุณธรรมสูง เป็นที่ยอมรับในหมู่นักปฏิบัติธรรม เมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ นอกจากจะเป็นผู้เคร่งครัดในการปฏิบัติแล้ว ท่านยังได้สร้างพระแจกให้แก่ลูกวัด และลูกศิษย์ และผู้ที่มานมัสการท่านเพื่อนำไปบูชา ให้เกิดสิริมงคลอีกด้วย ปรากฏว่าวัตถุมงคลหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน ที่ท่านแจกไปนั้น เป็นที่ยอมรับกันทั่ว ไม่ว่าจะเด่นในทางด้าน เมตตา คงกระพัน มหาอุด และดีพร้อมไปเสียทุกอย่าง หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน เป็นผู้ที่ตั้งมั่นอยู่ในคุณพระรัตนตรัย มีจิตสุขุมเยือกเย็น ประกอบด้วยเมตตากรุณา มีจริยวัตรอัธยาศัยเรียบร้อย เคร่งครัดในทางสัมมาปฏิบัติ เป็นที่เคารพนับถือแก่บรรดาศิษย์และผู้ที่รู้จักคุ้นเคยทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดเป็นอันมาก หลวงปู่ไข่เป็นพระที่สมสมถะใฝ่สันโดษเจริญวิปัสสนากรรมฐานเป็นนิจ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร บรรดาศิษย์ของหลวงปู่ไข่ เจ็บไข้ได้ป่วยก็มาหาหลวงปู่ไข่ ก็จะแนะนำให้ไปซื้อยามาเสกให้กิน เมื่อมีเวลาว่าง หลวงปู่ไข่ท่านก็จะสร้างพระ ตะกรุดธง และเหรียญออกแจกจ่าย แก่บรรดาศิษย์ หลวงปู่ไข่ท่านมรณภาพลงเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม พ.ศ. สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบห้า ด้วยวัย เจ็ดสิบสี่ ปี พรรษา ห้าสิบสี่ นับถึงปัจจุบันก็เป็นปีที่ เจ็ดสิบเจ็ด แล้ว แต่ความเชื่อความศรัทธาในบารมีแห่งตัวท่าน ผ่านวัตถุมงคลของท่าน ยังคงอยู่ในความทรงจำและความรู้สึกของลูกศิษย์อยู่เสมอครับ และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าของเหรียญหลวงปู่ไข่ ซึ่งมีราคาแพงมากที่ Tee Review ได้นำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังสำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกับคลิปหน้าคลิปต่อไปของ Tee Review สำหรับวันนี้สวัสดี